ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับ วันนี้รายการของเรากำลังเก็บภาพอยู่เลยคุณผู้ชม เราพามาชิมขาหมูคลองถมวันนี้ครับคุณผู้ชม ร้านนี้ชื่อว่าเจ๊ตวงนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าถ้ามาคลองถมเนี่ยจะเดินแต่รอบนอก ไม่ได้เดินด้านในใช่ไหมครับ ในนี้ของกินมีอร่อยเยอะมากหลายร้านมาก วันนี้จะมาแนะนำร้านนี้นะครับ เจ๊ตวงขาหมูครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
นี่ครับมาอยู่กับเจ๊ตวงแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาทราบว่าขาหมูเจ๊ตวงเป็นยังไง
ค่ะ
ยาวนานแค่ไหนขายที่ไหนมาบ้าง สวัสดีครับเจ๊ตวง
สวัสดีค่ะ
นี่ตัวจริงเลยเจ๊ตวง
ใช่ค่ะ
โทษนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วบอกได้ไหม
ได้ค่ะ77
68ฮะ
<laughs>
77แล้วคุณผู้ชม โอ้โหยังสับขาหมูยังขายอยู่
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วฮะ
ขายมาก็30กว่าปี
30 กว่าปีแล้วคุณผู้ชมถ้าคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะรู้จักขาหมูเจ๊ตวงเนี่ยไปขายอยู่ที่สนามมวยด้วยใช่ไหม
อ่า ครั้งแรกไอ้จะเล่าตั้งแต่แรกนะอันนี้เป็นเครื่องขายเครื่องเหล็กทีนี้ขายแล้วแบบไม่ดีขายขาดทุน
อ๋อครับทำขายเหล็กมาก่อน
ก็เลย ญาติเลยขายขาหมูอยู่ตรงไปรษณีย์กลางอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นญาติ
อ๋อเป็นญาติกัน
เลยไปขอสูตรเขาแล้วก็มาขายที่แรกขายแต่สนามมวยก็ขายแค่3 คืนเอง
อืม
แล้วอยู่บ้านว่างๆ พี่ชายเลยบอกว่าขายที่บ้านด้วยสิว่าโอ้ขายกลางคืนแล้ว ขายที่บ้านด้วยจะไม่ไหวนะขายไปขายมามื้อเช้าก็ขายได้แล้วก็ขายสนามมวยด้วยคือมันลงตัวแล้วอ่ะ
<laughs> อ๋อขาหมูที่เราทำเนี่ยตอนแรกเราได้สูตรเข้ามาแล้วมีปรับปรุงอะไรไหม
ไม่มีนะ
ทำตามนั้นเลยแล้วขาหมูเรานี่เป็นสูตรอะไรฮะจีน
ตาม แต้จิ๋ว
แต้จิ๋วใช่ไหม
จีน ใช่จีนแต้จิ๋ว
จีนแต้จิ๋ว ขายเมื่อ37ปีเริ่มจานเท่าไหร่ฮะแม่ตอนนู้นเนี่ย
30บ้างน่าจะ 30
30 บาทเนาะ
เออ 30
ตอนนี้จานเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็ ธรรมดา45แล้วก็มี50 60อันนี้
อ๋อก็ยังราคาที่แบบว่าไม่ได้สูงมากนักโอ้นี่ดูน่ากินมากขาหมูนี่ใช้เวลาต้มกี่ชั่วโมง
สูงมากค่ะ ค่ะ 3 ชั่วโมงกว่า
เกือบ4 ชั่วโมงได้ใช่ไหมกว่าจะขายได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีขายนี่เวลาขายเป็นโลขายเป็นขาหรือขายเป็นไง
ขายเป็นจานถ้าเป็นโลก็ทั้งขาอย่างนี้เป็นโล
อ๋อคิดเป็นโลโลเท่าไหร่ฮะ
เออ 380เนาะ
โลละ
180
180 บาทนะ
ค่ะ
นอกจากขาหมูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมร้านนี้จะมีแบบว่าโต๊ะเล็กๆข้างๆนะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนั้นคนละร้านป่ะ
เออ ไม่ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันนี่แหละถ้ามาเนี่ยไม่ชอบขาหมูก็
กินก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ได้ใช่
สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดได้เอาแล้วอย่างนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวหลอดปนขาหมูไหม
มี
มีด้วย
80จานหนึ่ง
อ๋อจานละ80ก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดราดขาหมูได้
แล้วก็มาใส่ได้ค่ะ
เห็นหม้อนึ่งมีน้ำแกงด้วยมีน้ำแกงอะไรบ้าง
มี
มีอะไรบ้างฮะ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาวันจันทร์ก็ฟักมะนาว แล้วก็วันพุธก็มะ
อ๋อ
ระกระดูกหมู
ก็จะมีฟักมะนาวมะระกระดูกหมู
แล้วก็เอี่ยมฉ่าย
เอามีเกี่ยมฉ่ายด้วย
กระดูกหมู
กระดูกหมูอ้าวเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเห็นสับเมื่อกี้น่ากินมากขาหมูนี่ยุ่ยเปื่อยช่ำๆ
<chuckles> ค่ะ
เปื่อยๆนะฮะแล้วก็หอมๆเดี๋ยวลองดูวันนี้ขอบคุณเจ๊ตวงมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะขอบคุณค่ะเชิญ <chuckles>
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
จริงๆแล้วในย่านคลองถมเนี่ยนะฮะวรจักรเสือป่ามีของอร่อยเยอะคุณผู้ชมคือดูด้วยตาเปล่าเวลาเขาสับคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าขาหมูเนื้อเขาแบบเปื่อยยุ่ยมากแทบจะสับแบบไม่เป็นชิ้นๆน่ะมันจะเปื่อยยุ่ยนี่ผมก็แกะกระเทียมกับพริกรอไว้เลยนะฮะ รอไว้เลยนี่ปักหมุดไว้เลยเห็นไหม เอาตัวเนื้อก่อนตัวเนื้อตัวน้ำราดข้าวเป็นไงนี่ เนื้อเปื่อยมากเนื้อมันจะเปื่อยยุ่ยนะแต่ว่า รสชาติเนี่ยไม่ได้ออกหวานนะฮะจะเค็มๆหอมๆโอ้น้ำก็รสชาตินะฮะหอมกลมกล่อมรสชาติดีมากคือเอาเป็นแบบว่าไม่ได้ขาหมูที่มีรสหวานอ่ะมันจะเค็มๆหอมๆกลมกล่อมอบอวนลองมาชิมดูนี่เราก็บอกให้ใส่พริกน้ำส้มของที่ร้านนิดนึง จะเพิ่มความอร่อยนิดเดียวบอกนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำลายรสชาติขาหมู นี่อันนี้ ดีมากคุณผู้ชม มาดูนะลองแวะมาชิมดูคือหอมกลมกล่อมแล้วผมว่าเอกลักษณ์ร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชูจุดขายนะคือเวลาที่เจ๊ตวงแกสับเนี่ย ผมแทบจะแบบเห็นแกสับไม่เป็นชิ้นเนี่ยบางทีขาหมูต้มไม่ดีนะมันยังเป็นชิ้นๆอยู่ใช่ไหมอันนี้มันจะเปื่อยยุ่ยเกลี่ยก็ขาดแล้วลองมากินดู ผมชอบรสชาตินะเพราะกินมาขาหมูเจอแต่หวานๆอันนี้จะไม่หวานนะจะแบบกลมกล่อมกำลังดี ชิมเดี๋ยวหลอดดูบ้างเป็นไง ถ้าอยาก advance หน่อยนะก็ราดขาหมูได้เลย เอาจริงๆก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ภาษาจีนเขาเรียกโผทงก็คือพอได้นะฮะแต่ขาหมูดี แต่ถ้าตัวขาหมูเนี่ยมันจะเป็น กลมกล่อมกำลังดีมากเลยกำลังแบบ กินไปแล้วแบบว่า ถ้าคุณชอบขาหมู ที่ไม่ได้รสหวานจัด หรือว่าเป็นรสหวานนำเนี่ยผมแนะนำร้านนี้นะ รสชาติจีนๆ กลมกล่อมหอมเนื้อเปื่อยยุ่ยมาลองดูครับเจ๊ตวงคุณผู้ชมครับแวะมาชิมได้นะครับเจ๊ตวงขาหมู37 ปีแล้วนะฮะร้านนี้มาไม่ยากครับอยู่ในคลองถมตรงไหนฮะ
ข้างๆเสือป่าค่ะเลี้ยวเข้ามากสิกรเสือป่าเลี้ยวเข้าเจอร้านมาลีข้าวแกงก็เข้ามาอีกหน่อยก็ถึงแล้วค่ะ
ครับผม ผมช่วยอธิบายคุณผู้ชมนะถนนเสือป่าเลี้ยวขวาครับแล้วร้านเนี่ยอยู่ซอยเดียวกับข้าวแกงป้ามาลีตรงหัวมุมเนี่ยเดินตรงมาเลยนะครับถ้าจะจอดรถก็มาจอดนี่ฮะกสิกรตึกสูงๆในคลองถมนะที่มีรั้วเหลืองๆครับจอดได้เลยแล้วเดินเข้ามาไม่ยากครับเปิดกี่โมงฮะ
ป่าเลี้ยวขวา 7:30ถึง 2:30หยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันสักฤกษ์
หยุดวันอาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะครับแวะเข้ามาวันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะติดสติ๊กเกอร์ไว้เห็นสติ๊กเกอร์นี้มาลองได้เลยครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณผ่านถนนหทัยราษฎร์แล้วอยากกินอาหารซีฟู้ดนะครับอย่าเข้าผิดร้านให้เข้าร้านนี้ฮะระนองซีฟู้ดเพราะร้านเนี่ยซีฟู้ดล้วนๆนะครับไม่มีอย่างอื่นปนเลยลองแวะมาได้นะฮะ ร้านเล่าเรื่องอร่อย วันนี้มาเยี่ยมร้านระนองซีฟู้ดคุณผู้ชมเป็นไงเจ้าของรูปหล่อยังหนุ่มอัยู่เลยนะสวัสดีแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ ครับผมชื่อกฤษเสแสวงครับชื่อเล่นชื่อโค้ดครับเป็น
น้องโค้ด
ลูกชายของเจ้าของร้านระนองซีฟู้ดครับ
เนี่ยเข้ามานี่บรรยากาศบ้านๆริมน้ำน่านั่งบรรยากาศดีลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ครับผม อันนี้เข้าย่างปีที่19แล้วครับ
19 แล้วโค้ดมาดูแลตั้งแต่ปีเท่าไหร่
ครับ ผมเพิ่งมาดูแลได้ประมาณ4ปีครับ
4 ปีเอง
ใช่ครับพ่อแม่เพิ่งวางมือไป
เพิ่งวางมือไปเล่าให้ฟังหน่อยครับร้านนี้มีความเป็นมายังไงเกิดจากอะไรครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าพื้นเพร้านเราเนี่ยคือพ่อกับแม่ทำค้าส่งอาหารให้กับทางห้างและร้านอาหาร
อ่า อ่า
ทีนี้ตอนหลังพอพ่ออายุครบ60เนี่ยพ่อเขาอยากจะเกษียณตัวเองก็เลยตัดสินใจที่ว่างั้นเรายุบธุรกิจเราลงหน่อยแล้วก็ยังมีการส่งให้กับบางห้างและร้านอาหารบางที่อยู่ด้วยวัตถุดิบที่เราหาเข้ามาได้เนี่ยทางครอบครัวจึงคิดว่างั้นจะคงจะเป็นโอกาสที่ดีถ้าเราเปิดร้านอาหารที่จะนำเอาของสดของเราเนี่ยมาขายด้วยเพราะของเราจะเข้ามาวันต่อวันเลย
อืม อืม
เราก็เลยเกิดเป็นร้านระนองซีฟู้ดนี้ขึ้นมาครับ
โอ้ยงี้ก็ได้เปรียบคนอื่นสิ
ใช่ครับเนื่องจากต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยแล้วก็ด้วยคุณภาพของเราที่เข้ามาวันต่อวันแล้วก็ปลาบางอย่างที่หากินยากในกรุงเทพนี่ของเราก็จะมีครับ
อ่า ทำไมถึงชื่อว่าระนองซีฟู้ด
แพของเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดระนองครับ
อ๋อมีแพเอง
แล้ว ใช่ครับแล้วบวกกับว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนภูเก็ตคือเราก็พอจะรู้จักกับคนทางภาคใต้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็มีที่ทางเราก็เลยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจค้าส่งของทางบ้านด้วยครับ
อ่า แล้วราคาเนี่ยให้ถูกไหมกับผู้บริโภคหรือลูกค้าในร้านของเราราคาพอสมควร
ให้ถูกและเป็นธรรมเลยครับเพราะว่าคือราคาอาหารเราเนี่ยเรายืนพื้นมาอย่างนี้เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า8ปีแล้ว
เป็นธรรม 8 ปีแล้ว
คือเราไม่ได้มีการขึ้นราคาอะไร
โหเหรอ
นอกจากว่าวัตถุดิบตัวนั้นจะมีราคาพุ่งขึ้นสูงจริงๆในช่วงหลังโควิดที่ผ่านมาครับ
เห็นบอกว่าระนองซีฟู้ดเนี่ยเป็นซีฟู้ดแต่ว่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนร้านอื่นเลยเอกลักษณ์ก็คือ
ของเราไม่จำหน่ายหมูเนื้อไก่ครับ
อ๋อ
เราจะเป็นซีฟู้ดอาหารทะเลล้วนเลยแต่ว่าเราจะมีไก่ให้กับคนที่แพ้อาหารทะเลครับ
ล้วนเลย อ๋อสำรองไว้เอาแล้วถ้าขายไม่หมดล่ะ
ใช่ครับ ของเราจะเป็นอาหารพนักงานให้พนักงานเลยครับ
อ๋อแต่สำรองไว้เฉยๆ
ใช่ครับผม
นะซึ่งมีน้อยแต่ว่าใครถ้าเกิดอยากจะกินซีฟู้ดคือต้องมาร้านนี้เลยแหละ
แน่นอนครับ
เข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องกินอะไรครับ
แนะนำเป็นปลาใบขนุนทอดขมิ้นครับ
อ๋ออันนี้ดีใช่ไหม
ดีเลยครับ
แล้วมีเมนูอะไรอื่นอีก
เป็นเมนูเลื่องชื่อเราก็จะมีเป็นเต่าเต้ยหม้อไฟ
เต่าเต้ยหม้อไฟ
ครับหรือถ้าเป็นจาระเม็ดผมจะแนะนำเป็นพวกเมนูนึ่งเช่นนึ่งซีอิ๊วนึ่งบ๊วยครับ
อ๋อถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูในร้านแล้วก็เล่าวิธีการทำให้ฟังหน่อยนะครับว่ามันอร่อยยังไงเลือกเมนูอะไรฮะ
ครับ เป็นปลาใบขนุนทอดขมิ้นครับ
ทำไมเลือกเมนูนี้
เป็น signature ของร้านเลยลูกค้ามาชอบสั่งกันมากเลยครับ
คือยังไงต้องสั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการทำทำไงฮะ
วิธีการทำนะครับง่ายมากๆก็คือเราจะใช้เป็นกระเทียมเล็กกระเทียมใหญ่
อืม อืม
ผสมกันและรากผักชีสิ่งที่ขาดไม่ได้คือขมิ้น
อ๋อ
เราจะนำทุกอย่างเนี่ยมาปั่นรวมกันหรือจะใช้วิธีการสับก็ได้ตำก็ได้และเราจะนำน้ำที่ได้จากการทำออกมาเอามาหมักกับตัวปลาครับโดยแนะนำว่าเราควรที่จะบั้งตัวปลาทีๆหน่อยเพื่อที่จะให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวปลาให้ได้มากที่สุดครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำกากที่ได้เนี่ยมาผสมกับผงปรุงรสและเกลือเพื่อให้เพิ่มรสชาตินิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวปลาลงไปทอดก่อนส่วนกากก็จะทอดแยกวิธีก็จะประมาณนี้ครับ
อืม อืม อ๋อ อืม อืม ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับน่าทานมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวจริงแล้วกันร้านนี้อยู่ไหนครับเปิดกี่โมง
ได้ครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ครับระหว่างซอย
ครับ
20 กับ 22 ครับผมอยู่ในเขตมีนบุรีครับ
อืม เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งครับ
มีวันหยุดไหม
ไม่มีเลยครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
เปิดทุกวันเลยนะอ้าวก็แวะมาได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตชิม
ครับผม
signature ของที่ร้านหน่อยแล้วก็เมนูอื่นๆด้วย
ได้เลยครับ ได้ครับ
ขอบคุณน้องโค้ดมากมีอะไรอยากฝากร้านไหมครับ
ขอบคุณครับยังไงถ้าเกิดใครที่ชอบอาหารทะเลสดๆโดยไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดผมแนะนำที่นี่ได้เลยครับอยู่ในกรุงเทพเดินทางไม่ไกลครับ
สดแน่นอน
สดแน่นอนครับ
เพราะว่ามีแพของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ระนองซีฟู้ดครับ มาแล้วครับระนองซีฟู้ดคุณผู้ชมมาร้านนี้ผมบอกเลยนะซีฟู้ดมากินไม่ผิดหวังบางคนดูรายการเขาบอกโอ้ช่วยบอกราคาหน่อยจะได้มากินขีดละ150คุณผู้ชมปลาสามเนี่ยเต๋าเต้ยจระเม็ดเนี่ยปลาขนุนเนี่ย ทอดขมิ้นเนี่ยนะฮะอยู่ที่น้ำหนักขีดละ150ก้างจานนี้ตัวใหญ่มากชุดละ890 บาทเองแวะมากินได้ฮะผมบอกเลยน่ากินมากๆโดยเฉพาะเต๋าเต้ยเนี่ยโหดูดิสดๆแบบนี้เลยนะ แล้วบั้งมาเรียบร้อย เราเนี่ยทิ้งลงไปในหม้อไฟก็เลยแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห ฟึ่มลงไปเลย ส่วนตอนนี้เราก็มาชิมตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมนี่ตัวที่เขาบอกวิธีการทำให้ก็คือนี่ ทอดขมิ้นมาเลยเห็นไหม กรอบๆนี่เลยฮะ หอมมากนี่ กรอบกรุบกรอบ แล้วนี่อย่าพลาดนะพวกตัวเศษกระเทียมอะไรเขาเนี่ย เขาทอดมาเนี่ยมากินอร่อยมากตัวนี้ จระเม็ด จระเม็ดนี่ โอ้โห นึ่งซีอิ๊วมาเลย แหม นี่นะปลาข้าวสวยกินน่าจะอร่อยมันสดอยู่แล้วอะ แล้วตัวนี้คุณผู้ชมพล่า ไม่ค่อยเห็นนะเอากั้งไปพล่าดูดิ โอ้ยโอ้ใหญ่จริงๆอ่ะ โอ้ผมบอกเลยสุดคุ้มเลยนะชุดนี้890 บาทเหรอถูกมากนะ โอ้กั้งดูตัวดิ โอ้ดูเนื้อดิโอ้ดิกินไม่มีเนื้อเลยนะ โอ้ เปลือกวางไว้นี่เลย นี่แล้วดูซีฟู้ดนี่ซีฟู้ด จุ่มซีฟู้ดอย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชม จะเข้าปากไงเนี่ยเอานะ เมืองไทยแล้วนี่แหละอร่อยกว่าเมืองนอกอีกผมขอบอกเนื้อกุ้งเนื้อกั้งนะสุดยอดร้านนี้ของก็สดจริง แล้วเต่าเต้ยเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มที่แบบว่าเหมือน คล้ายๆที่เราทานแบบข้าวต้มปลาอะไรเงี้ยนะนี่ดู นี่ จุ่มเลยจุ่มน้ำจิ้มเลย โอ้เนี่ย โอ้โหร้านนี้นะผมบอกเลยได้ตรงนี้ว่า ไม่แพงแล้วก็สดด้วย โอ้แนะนำเลยครับคุณผู้ชม แวะมาเลย ระนองซีฟู้ดกินแล้วแบบจุใจสะใจมากแล้วราคาก็ดีด้วยนะฮะเดี๋ยวอย่างนี้ผมก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้1ชุดกันไปเลยนอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้อีก1ชุดด้วย ระนองซีฟู้ดดู สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ทัวร์ลงพุงครับทริปนี้ฟุกุโอกะนะครับ6 วัน 4 คืนนะครับเราจะมาพร้อมกับลูกทัวร์ทั้งหมดนี้นะฮะ1บัสครับคุณผู้ชมและเราจะไปเที่ยวไปกินของอร่อยกันที่คิวชูฟุกุโอกะนะครับไม่ได้มานานลุย ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะในจังหวัดทางภาคใต้นะครับของเมืองญี่ปุ่นก็คือฟุกุโอกะคิวชูนะครับ
Hey hey oh my baby
นี่แจกน้ำนะ คือเดี๋ยวนี้จะมาบอกว่าเป็นดาราไม่ได้มันต้องทำทุกอย่างเข้าใจไหม
おいでよ早く。
แล้วคนไทยนะได้อะไรแจกปุ๊บนะถ่ายรูปก่อน ให้รู้ว่าฟรีไง
こんなに二人は求め合っているくせに、いやよ嫌なんて。
ที่นี่คือร้านหอยนะครับเราจะเข้าไปดูว่าหอยมันใหญ่ขนาดไหนคนชอบหอยอย่างผมต้องมาที่นี่
Hey oh my baby
ก่อนจะกินร้านเนี่ยเขามีเสื้อให้ใส่นะครับพอกินเสร็จก็ไปขับมอเตอร์ไซค์วินได้เลย นี่ เห็นไหมเห็นไหมป้อนสาวญี่ปุ่นด้วย
Nice smile.
Thank you thank you thank you โอ้โห ดังเหลือเกิน
いいだろうな。
มาเที่ยวทีไรกินของอร่อยทุกร้านแต่ไม่เคยเอามาฝากสักนิดเลยนะตี๋อ้วน ที่ฟุกุโอกะนะครับถ้าเกิดมาเนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักนะครับเสาโทริเอะสีขาวเนี่ยนะครับจะอยู่กลางน้ำส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นหินคู่นะครับอันนั้นเป็นหินแห่งความรักเวลามาที่เนี่ยเขาให้มาขอเรื่องความรักนะครับขอให้คู่ครองยั่งยืนนะครับขอให้มีลูกไหลไวๆมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอะไรเงี้ย แล้วรูปเราไม่เห็นมีเลยนะโอ้ ข้างในเนี่ยนะครับจะมีผมเรียกว่าวัดพระไม้จะมีพระไม้องค์ใหญ่มากอายุเป็นพันปีเขาบอกขออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า
今夜はまっすぐ帰ってくるよと調子がいいわん。そのくせ今夜もあなたお箱の御前様なのね。
คุณผู้ชมครับความรู้สึกแรกที่เข้ามานะครับพอเห็นพระไม้องค์ใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกขลังมาก ขลังแบบว่าโอ้โหดูศักดิ์สิทธิ์ดูแบบท่านต้องให้พรอะไรเราแน่นะครับนี่นะฮะองค์นี้ ต้องมาที่ฟุกุโอกะ
まらないわん。カッカカッカカッカッカありゃカッカカッカカッカッカ。お茶を飲むのもあなたと二人、映画見るのもあなた。
นี่มาถึงแล้วครับวันนี้ก็ที่พักของเรา ในคืนแรกนะฮะวันนี้เรามาถึงโรงแรมช่วง เย็นๆพอดีไอ้ที่พักอ่ะมันดีแต่ไอ้กระเป๋าที่เอามานี่สิ มันใช่หรือเปล่าวะ
が驚いた。せがれに娘は毎日毎晩ゴロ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 。
มื้อนี้ครับเขาเรียกว่าไคเซกินะครับแต่คนไทยชอบเรียกผิดว่าไคสกิดไม่มีไคสกิดนะฮะ ไคเซกินี่แหละเป็นอาหารที่แบบว่า เป็นชาติที่ขยันล้างชามมากนะครับเนี่ย
東京葛飾日本晴れ中川土手はトレビアン亀有食
เดี๋ยวนี้มาญี่ปุ่นนี่ขาดไม่ได้นะฮะเพราะว่าเวลามาญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะมื้อไหนเนี่ยจะมีเทมปุระมีของทอดปลาย่างนั่นนี่ต้องมีซอสตี๋อ้วนมาด้วยนะครับ
我ら葛飾亀有三丁目交番これっぽいのがいまいちだ。
แม่ Visit Japan น่ะแม่ลงถูกเปล่า Visit Japan น่ะใครเป็นออมคนลงเหรอตม.เข้ามาเขาบอกว่ามีคนหนึ่งชื่อละไมในกรุ๊ปเรา ลง visit ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวลงสงสัยประวัติไม่ครบอ่ะญี่ปุ่นมันตามมาเนี่ยเห็นไหมการลง visit อ่ะมันต้องลงให้ครบอายุเท่าไหร่แล้ว
17
17 17ลงครบใช่ไหมแม่ลงครบใช่ไหมตม.เข้ามาเขาบอกว่ามีคนหนึ่งชื่อละไมในกรุ๊ปเรา ลง visit ไม่เรียบร้อยไอ้แบงค์เรียกตม.คุยดิ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานนะแม่อธิษฐานเลย โอ้โหตม.เรียก
โอ้ยหมด
อีกทีฮึบ ขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ความสุขมากๆครับ
ตม.ไม่มีมีแต่ตีมั่วนี่แหละครับ อิ่มอร่อยสนุกสนานต้องมากับทัวร์ลงพุงและเราขอพูดภาษาญี่ปุ่นคำว่าอาริงาโตไซมัสเย้ ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ความสนุกความอร่อยยังไม่ได้จบเท่านี้นะครับ ทริปหน้ามาพบกับ EP ต่อไปกับฟุกุโอกะคิวชู แสนสนุกในรายการตี๋อ้วนชวนหิว กับทัวร์ลงพุงนะครับ ส่วนใครสนใจอยากจองทริปแล้วก็นี่เลยครับ @teeuan 0939949945 แล้วมีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันนะครับ